ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่แป้งนะครับตั้งแต่วันแรกที่ได้เซ็นสัญญาผมเข้ามาร่วมทีมนี้นะครับมันเป็นความรู้สึกที่ว่า พี่แป้งดูแลทุกๆคนได้ดีจริงๆคือเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยเป็นลูกๆของพี่แป้งนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือให้ความห่วงใยแล้วก็ให้ความรัก ต่อนักเตะทุกๆคนทุกๆคนก็เป็นห่วงพี่แป้ง ด้วยใน เรื่องของสุขภาพ
อยากขอบคุณคุณแป้งนะครับที่ ดึงผมมามีส่วนร่วมกับการท่าเรือ FC ครับก็ดูแลผมดีตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาจนถึงวันนี้ครับก็ ทำให้ผมได้ประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลหลายๆอย่างครับก็ อยากขอบคุณจริงๆครับ
พี่แป้งก็คือคนที่ทุ่มเทอยู่เคียงข้างสโมสรมาโดยตลอดครับผมไม่ว่าจะทุกข์หรือช่วงสุขพี่แป้งก็อยู่เคียงข้างกับสโมสรมาโดยตลอดครับผม ผมรู้ว่าพี่แป้งรักท่าเรือมาก และทุกคนที่ท่าเรือก็รักพี่แป้งมากเช่นกันครับ
สำหรับผมก็ได้เข้ามาร่วมทีมในระยะสั้นสัมผัสถึง ความทุ่มเทของคุณแป้งแล้วก็ความ ตั้งใจแล้วก็รักสโมสรแห่งนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับที่มอบให้กับสโมสรนี้
ความรู้สึกแรก ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมา เซ็นสัญญาอยู่กับทีม ผมก็ได้เห็นคุณแป้งอยู่ใน วงการฟุตบอลไทยมา ยาวนานมากๆครับ มีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง โดยการเซ็นสัญญาอยู่กับทีมการท่าเรือ อยากขอบคุณคุณแป้งครับที่ให้โอกาสผม แล้วก็ ช่วยกันพัฒนาฟุตบอลไทย แล้วก็พัฒนาฟุตบอลการท่าเรือของเรา
ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ พี่แป้งได้ทำกับทีมนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับที่พี่แป้งคอยสนับสนุนทีมแล้วก็คอยช่วยทีมอยู่เสมอครับ อยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องก็เหมือนลูกคนหนึ่งที่สัมผัสมาตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน มีความผูกพันเหมือนครอบครัวครับ
รู้สึกประทับใจที่ มาดามเป็นคน friendly กับนักฟุตบอลทุกคน เอ็นดูนักฟุตบอลทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่เป็นประธานที่น่ารักครับ ชอบมีของขวัญให้นักฟุตบอลแล้วก็ทีมงานทุกคนได้ร่วมสนุกกันอะไรเงี้ยก็เป็น moment ที่น่ารักที่มาดามมีให้กับพวกเราเสมอ
สำหรับมาดามแป้งนะครับก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นคนเก่งก็สำหรับเรื่องฟุตบอลเขาก็ ดูแลทั้งในทีมชาติแล้วก็ในนามสโมสรเนี่ยเขาก็ดูแลดีเป็นคนจัดการทุกอย่างเขาก็พยายามช่วยเหลือน้องๆทุกคนไม่ให้ขาดตกบกพร่องเนี่ยเขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดทำให้นักเตะอย่างผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้สบายที่สุดให้พร้อมสำหรับการแข่งขันมากที่สุดเนี่ยครับ
ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวการท่าเรือครับก็เห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ประทับใจกับในสิ่งที่มาดามทำกับท่าเรือกับให้กับพวกนักบอลทำทุกอย่างเต็มที่แล้วก็รักท่าเรือ จริงๆครับผม
กับพี่แป้งก็แบบไม่มีคำไหนนอกจากแบบขอบคุณแบบ ที่ดูแลนักเตะแบบทีมท่าเรือแล้วก็สโมสรแห่งนี้ด้วยอะไรแบบนี้ครับก็คือแบบเขาเป็นหญิงแกร่งเขาแบบ ดูแลทุกอย่างทั้งบอลไทยทั้งบอลแบบ ในลีกสโมสรเนี่ยครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามายกระดับสโมสรแห่งนี้ครับแล้วก็สำหรับ โอกาสของผมด้วยครับถึงแม้ว่าผมจะเข้ามาในระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าผมก็สัมผัสได้ว่าคุณแป้งเขาพยายามเพื่อสโมสรแห่งนี้จริงๆครับ
ผมก็เพิ่งมาอยู่ที่ท่าเรือได้ไม่นานนะครับก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ที่คุณแป้งรักสโมสรการท่าเรือแห่งนี้นะครับก็ เห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็ ทำเพื่อสโมสร ให้ ประสบความสำเร็จนะครับ
ก็ผมเพิ่งมาใหม่นะครับก็รู้สึกพอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า คุณแป้งก็ เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรจริงจัง แบบว่าถ้าอยู่กับทีมก็แบบ รักและดูแลทุกคนได้ทั่วถึงนะครับ
ขอบคุณพี่แป้งครับที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC ตั้งแต่ปี 2015 นะครับก็ คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันคอยรักคอยดูแลคอยเป็นห่วงนักฟุตบอลสตาฟแล้วก็ทีมงานรวมถึงชาวพี่น้องแฟนท่าเรือทุกคนครับอยากขอบคุณจริงๆครับ
ตั้งแต่ได้มาอยู่ที่นี่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่แป้งมอบให้ทีมท่าเรือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบกำลังใจที่มีให้แล้วก็แรงกระตุ้นที่มาจากพี่แป้งเวลาลงแข่งอะไรเงี้ยก็ ทุกอย่างก็คือ perfect ทุกอย่างสำหรับพี่แป้งที่ดูแลพวกเรา
ขอบคุณคุณแป้งครับที่มอบโอกาสที่ให้มาอยู่การท่าเรือ FC แล้วก็ เห็นศักยภาพของผมที่ให้โอกาส มีเวทีที่สร้างโอกาสให้ผมติดทีมชาติครับขอบคุณคุณแป้งมากครับ
ขอบคุณคุณแป้งครับที่ให้โอกาสผมได้มาอยู่ทีมการท่าเรือ FC ครับแล้วก็ขอบคุณ ที่ให้โอกาสผมได้ไปฝึกซ้อมที่ต่างประเทศครับ
ผมขอเป็นตัวแทนฝาแฝดด้วยปาแปงด้วยแล้วกันว่าขอขอบคุณพี่แป้งที่ เลือกผมสองคนเข้ามาร่วมทีมการท่าเรือนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่แป้งในทุกๆอย่างทั้งการดูแลพี่แป้งดูแลผมและแฝดดีมากๆแล้วก็ดูแลพี่ๆทุกคนในทีมดีมากๆก็ขอขอบคุณพี่แป้ง มากๆเลยครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรการท่าเรือที่มีพี่แป้งเป็นประธานสโมสรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณที่ ดูแล support ทุกคนนะครับในทีมครับดูแลดีมากครับ
ตั้งแต่ที่ผมได้เจอคุณแป้งตั้งแต่ทีมชาติครั้งแรกที่เวียดนามดูแลผมเป็นอย่างดีแล้วผมรู้สึกว่าอบอุ่นกับการดูแลของมาดามแป้งแล้วจนผมมาถึงท่าเรือความอบอุ่นนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับก็ขอบคุณมากกับสิ่งที่คุณแป้งมอบให้กับผมแบบนี้แล้วก็ผมแน่นอนผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดใน ทีมท่าเรือครับ
So I'm so happy I'm impressed in the way you're taking care of us and the way you've been handling the club, and I think me and all the players are appreciating what you've done for us.
Thanks so much, madame. ขอบคุณครับ
First, I want to say thank you for Madame for trust me and for bringing me for your club. And I'm very happy here. I want to say thank you for take care of me. And I want to say thank you for everything you make for this club.
Muito feliz de ter trabalhado com a Madame Payne. Conquistamos o objetivo da Champions League e que você tenha uma boa sorte na nova caminhada. Um grande abraço. Bye, bye.
I appreciate your kindness, your passion. From the minute I stepped into this club, you've been so welcoming and helpful, and I really appreciate it.
I still remember the day when I received the offer, and since that day, I proud of this club. I will try my best to win the title for you. I wish you and your family health and happiness. Thank you for everything.
Thank you for giving me the opportunity to come to this club. It means a lot to me, and I'll forever be thankful for being able to come to such a big club.
สวัสดีครับพี่แป้งครับก็ ในฐานะที่โก้เคยเป็นโค้ชทำงานให้กับสโมสรการท่าเรือนะครับก็รู้สึกดีใจและอบอุ่นนะตอนที่ได้ทำงานร่วมกับพี่แป้งนะครับว่ารู้สึกเลยได้เลยว่าพี่แป้งรักท่าเรือมาก วันนี้ก็จะเป็นอีกวันสำคัญหนึ่งที่พี่แป้งจะ ลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าพี่แป้งรักท่าเรือมากแต่ก็คิดว่า ความรู้สึกนี้แฟนบอลก็คงจะเหมือนกับซิโก้เหมือนกันนะครับก็ขอให้พี่แป้ง มีความสุขในการที่จะไป รับตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับนะแล้วก็คิดว่าคนท่าเรือเองแฟนบอลท่าเรือเองก็จะเป็นกำลังใจให้พี่แป้งแล้วก็ขอให้พี่แป้ง โชคดีนะครับในตำแหน่งใหม่นะครับแล้วก็ คนที่จะมาเป็นประธานสโมสรการท่าเรือก็คงจะนำพาสโมสรการท่าเรือไปสู่ความสำเร็จในอนาคตเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับก็ขอให้สำเร็จนะครับ
ตลอดที่คบกับท่านประมาณ 15 ปีนะฮะคนที่มีแต่ให้จากใจตรงนี้มีแต่ให้จริงๆนะฮะท่านก็เป็นคนที่ผมสู้ไม่ได้อะผมจริงๆเรื่องของจิตใจเรื่องความอดทนเรื่องของอดกลั้นแล้วก็เรื่องถึง ล้มลุกขึ้นใหม่เนี่ยท่านทำได้ดีมากเลย
ครับในฐานะที่ผมเพิ่งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับแต่ว่าผมก็สัมผัสได้นะครับถึง ความทุ่มเทแล้วก็ความรักที่คุณแป้งมีต่อสโมสรการท่าเรือแห่งนี้อย่างสุดซึ้งนะครับ
ครั้งแรกที่ได้พบก็เฮ้ยผู้หญิงคนนี้เหรอที่จะเข้ามา ดูแลหรือว่าเป็นประธาน ของสโมสรท่าเรือฮะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วตกใจว่าเออ แต่พอผมได้รับตำแหน่งประธานแฟนบอลครั้งแรกแล้วก็ได้สัมผัสแกจริงๆอ่ะ เป็นผู้หญิงที่โคตรสุดยอดเลยครับจริงใจแล้วก็ใจถึงครับแล้วก็มุ่งมั่นครับในการทำงานทุกอย่างพี่แป้งเป็นคนน่ารักครับเอาใจใส่ พี่น้องทุกคนครับแม้กระทั่งแฟนบอลแบบรอบๆอะไรอย่างเงี้ยท่านก็แบบว่า สนใจแบบสนใจเอาใจใส่แบบว่าไม่ทอดทิ้ง
ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนะท่านก็ถามกันเลยคนไหนหมูท่าเรือ แล้วก็ครั้งแรกได้เจอกันแล้วคุยกันคำแรกที่ท่านพูดขึ้นมาเลยนะแล้วทำให้เราดีใจแล้วมั่นใจว่าสโมสรแห่งนี้มันจะอยู่ได้และไปรอดเนี่ยคือท่านบอกว่ามาช่วยกันมาทำให้ที่นี่มันดีมาทำให้ที่นี่มันยิ่งใหญ่เรามาร่วมมือกัน
กล้าพูดได้เลยนะครับผมว่าแฟนบอลท่าเรือรัก มาดามแป้งกันทุกคนนะครับผม
คุณแป้งเป็นประธานสโมสรที่ เราประทับใจมากในระยะเวลาที่คุณแป้งอยู่กับเรามาเป็นทุกอย่างเลยนอกจากประธานสโมสรเป็นเหมือน ผู้ใหญ่ที่คอยดูแลพวกเราดูแลทุกคน แล้วเป็นประธานสโมสรที่เข้าถึงได้
ผมว่าได้ใจแฟนบอลมากครับตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่ท่าเรือครับผมไม่เคยเห็นเจ้าของคนไหนที่จะลงมาคุกคีอยู่กับแฟนบอล ลงมาเดินตามร้านค้ามาถ่ายรูปกับแฟนบอลทุกคนครับและท่านรับฟังเสียงจากแฟนบอลทั้งหมดไม่รู้จะหาจากที่ไหนอีกเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
มีความประทับใจหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจิตใจหรือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การทำชุมชนต่างๆให้เจริญขึ้นเกี่ยวกับไม่ว่าอะคาเดมี่ของเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สิ่งที่มาดามแป้งยื่นหยิบเข้ามาณตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวคลองเตยเราทั้งนั้นเลยครับ
เป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งค่ะ ประทับใจมากคือว่าตอนมาดามแป้งมาเนี่ยเราไม่มีตะข่ายบังตาแล้ว
มาดามแป้งเป็นคนที่มีน้ำใจต่อทีมงานต่อพี่น้องชาวคลองเตยทุกท่านนะครับ ต่อแฟนบอลทุกคน ท่านเข้ามาด้วยความรักฟุตบอลโดยตรงนะครับมาช่วยพัฒนาคลองเตยมาช่วยพัฒนาทีม นะครับชาวคลองเตยทุกคนรักท่านนะครับ ประทับใจมากครับที่มาดามแป้งมาอยู่กับสโมสรการท่าเรือครับ
นอกจากความทุ่มเทที่ท่านมีให้กับสโมสรแล้วเนี่ย สำหรับพวกเราชาวท่าเรือซึ่งเป็นกลุ่มที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเชียร์บอล ท่านยังสอบถามถึงระยะทางที่เราเดินทางด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ในมุมหนึ่งก็คือเหมือนท่านไม่อยากให้เราเดินทางไกลๆด้วยมอเตอร์ไซค์ทำให้เรามีความประทับใจว่าแม้กระทั่งแฟนบอลกลุ่มเล็กๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเชียร์บอลมาทั่วประเทศเนี่ยท่านก็ยังให้ความสนใจเป็นห่วงเป็นใยพวกเราครับ
ความประทับใจครับผมก็ หนึ่งสวยครับสวยมาดามสวยมากสองเก่ง ชอบฟุตบอล แล้วก็ขอบคุณมากที่หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลท่าเรือมีความสุขกับการดูฟุตบอลครับผม
ก็ดีใจมากๆ ประทับใจมาดาม มาดามเป็นผู้หญิงที่สวยและแกร่ง รับสถานการณ์ของแฟนบอลสิงห์ท่าเรือได้อย่างดี
ส่วนของพี่สองคนนะคะ ที่อย่างพี่สมานประสบอุบัติเหตุมา ก็ได้รับการ ช่วยเหลือจากมาดามค่ะ วันนี้ก็เดินได้ดีขึ้น แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ช่วยงานของสโมสรและสภาสิงห์ท่าเรือ ในการจัดรถบัสไปเยือนนอกบ้านค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เราไปก็จะมีความสุข การกระตุ้นแฟนบอล มีแฟนบอลให้ความร่วมมือไปเยือน ค้างคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีแฟนบอลไปเชียร์เยอะค่ะนอกบ้าน แล้วก็ในส่วน ของทีมงานรถบัสนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมาดามแป้งมาก ที่ท่านช่วยสนับสนุน support ในการไปเยือนทุกนัดของสโมสรค่ะ การ support ค่ารถ การช่วยเหลือต่างๆ ที่การไปเยือนนอกบ้าน การประสานงาน ผ่านไปด้วยดีในทุกนัดในที่เราไปเยือนนอกบ้านค่ะ
อยากจะมาขออวยพรนะครับให้คุณแป้ง ประสบความสำเร็จนะครับในเส้นทางใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าทางนักฟุตบอลเองรวมถึงแฟนบอลด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้คุณแป้ง ได้ สมปรารถนานะครับกับความตั้งใจ แล้วก็ผมคิดว่าทั้งน้องๆนักฟุตบอลรวมถึงแฟนบอลด้วยเนี่ย ก็คงเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ และก็เป็นหนึ่งเสียงเชียร์ที่จะตามไปเชียร์คุณแป้งในทุกๆบทบาทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่คุณแป้งฝากไว้ที่นี่นะครับกับการท่าเรือผมคิดว่า ชาวท่าเรือทุกคนรวมถึงแฟนบอลทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ คงมีแต่ความรักคำยินดีนะครับ ที่จะมีส่งไปให้คุณแป้งต่อไปนะครับ ก็ขอให้คุณแป้ง ประสบความสำเร็จมากๆครับ
ท่านจะก้าวเข้ามา ฟื้นฟูวงการฟุตบอลขอให้ท่านจงทำให้ประสบความสำเร็จผมคิดว่าท่านเป็นคนที่จะเป็นผู้ปรองดองได้ทำให้ประเทศประสบความสำเร็จให้กับวงการฟุตบอลประสบความสำเร็จเนี่ยผมขออวยพรให้ ท่านจงไปถึงจุดนั้น ให้เร็วที่สุด
ความประทับใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับคุณแป้งเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งนะครับที่วงการฟุตบอลไทยนี่หายากนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับในทุกหน้าที่นะครับแล้วก็ถ้าท่านเป็นประมุขฟุตบอลของไทยก็ขอให้นำพาทีมชาติไทยนะครับให้ประสบผลสำเร็จ เมื่อไหร่ที่คุณแป้งเหนื่อยล้านะครับหรือท้อนะครับก็อย่าลืมกลับมาหาพวกเรานะครับชาวท่าเรือทุกคนนะครับทั้งทีมงานสตาฟนะนักฟุตบอลและก็แฟนบอลนะยังคอย support และสนับสนุนท่านตลอดเวลาครับ
ครับไม่ว่าในอนาคตข้างหน้านะครับคุณแป้งจะเลือกเดินในเส้นทางไหนนะครับพวกผมแล้วก็ทีมการท่าเรือ FC นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแป้งเดินทางบนเส้นทางสายใหม่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
อยากให้พี่แป้งประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ไหน อยากอวยพรให้พี่แป้งโชคดีครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ขอให้คุณแป้งประสบความสำเร็จกับ เส้นทางที่เลือกนะครับ ก็ ขอให้โชคดีครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ส่วน พวกเราทางนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้คุณแป้งเสมอครับ
ผมแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกใจหายเหมือนกันครับที่แป้งแบบจะไม่อยู่กับสโมสรแต่ก็พวกเราก็เคารพการตัดสินใจของพี่แป้งแล้วก็เชื่อในการตัดสินใจของพี่แป้งครับผมแล้วก็ทุกคนก็อยากจะขอให้พี่แป้งโชคดีครับผมในทุกเส้นทางแล้วก็ทุกการตัดสินใจของพี่แป้งครับผม
ก็อยากขออวยพรให้คุณแป้งประสบความสำเร็จใน วงการฟุตบอลไทย แล้วก็ช่วยพัฒนาทีมชาติไทย ให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม ผมเชื่อว่าศักยภาพของคุณแป้ง จะช่วยนำพา ทีมชาติไทยเราประสบความสำเร็จในอนาคตครับ
ไม่ว่าพี่แป้งจะไป อยู่ในบทบาทอะไรก็พวกผมและ ลูกทีมทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้พี่แป้งเสมอครับ
เป้าหมายสูงสุดของมาดามแล้วก็แฟนบอลฟุตบอลไทยก็คงเป็นฟุตบอลโลกผมก็ยังอยากให้มันถึงเป้าหมายนั้นก็ขอให้มาดามประสบความสำเร็จแล้วก็พาทีมชาติไทยไปถึง เป้าหมายนั้นให้ได้เร็วๆนี้นะครับ
ก็เสียดายครับที่เขาจะอำลา การเป็นประธานท่าเรือในครั้งนี้ครับก็แต่ถ้ามันเป็นเส้นทางที่เขาเลือกในอนาคตสำหรับนายกครับก็อยาก ให้เขา ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เขาเลือกนะครับก็อยากให้เขาโชคดีแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมสโมสรท่าเรือด้วยนะครับ
ผมก็ขอให้คุณแป้งนะครับประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่จะก้าวเดินต่อไปนะครับพวกผมก็จะเป็นกำลังใจที่ดีให้ตลอดเสมอครับ
ก็ขอให้พี่แป้งประสบความสำเร็จกับงานใหม่ที่พี่แป้งกำลังจะทำแล้วก็ปอนเชื่อว่าพี่แป้งเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ มีความสามารถปอนเชื่อว่าจะพาให้กับ ฟุตบอลไทยเรา เจริญขึ้นแล้วก็ ปอนเชื่อว่าพี่แป้งก็จะยังคอยรักคอยดูแลและคอยเป็นห่วงพวกเราทุกคนแล้วก็แฟนๆท่าเรือทุกคนเป็นอย่างดีนั่นนะครับ
ก็ขอให้คุณแป้งมีความสุขมากๆโชคดีในทางที่คุณแป้งเลือกแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอให้คุณแป้งประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับขอบคุณครับ
ก็ขออวยพรให้พี่แป้งประสบความสำเร็จนะครับผมในเส้นทางที่พี่แป้งได้เลือกไม่ว่าจะรับหน้าที่อะไรต่อก็ตามขอให้พี่แป้งประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วก็ขอให้ ทุกอย่างออกมาได้ดีที่สุดครับผมขอบคุณมาก
ขอขอบคุณคุณแป้งทุกอย่างนะครับขอให้คุณแป้ง ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณแป้งคาดหวังแล้วก็พวกผมเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
ครับก็ขออวยพรให้ คุณแป้งนะครับ ประสบความสำเร็จในอนาคตแล้วก็ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับผม
I wish you all the best for your new journey and thank you so much that you bring the club like over the years like it's getting a really big club here in Thailand, and I wish you all the best in your new job. I am sure that you will bring the Thai FA, the Thai national team Even bigger than it is now and will be better than before.
I wish you all the best and all the success that you need, and we will still share you and we will support you in everything you do. Thank you so much.
And I hope you have good luck in your new job.
I wish you all the best in your future journey. We will miss you every day here, but all the best in the future.
สวัสดีครับ Madam. I wish you all the best in the future. Everyone here and the fans, the players, appreciate everything you do for the football club, and I will be supporting you in the future.
สวัสดีครับ มาดาม I wish you all the best in the future and I thank you for everything you've done for us. ขอบคุณครับ
Hi, มาดามแป้ง. I just want to wish you best of luck for the future in your new position. We've been working a long time together in football, and you're a boss that is very committed, very driven, and always strive for success. And for that, I have a huge amount of respect for you. In Sweden, we have one word called eldsjäl, and that describes you pretty well. It means soul of fire, and that's what you have, a soul of fire, very driven, very passionate, and always strive for success. So best of luck. I wish you all the best and see you soon. Bye.
ในฐานะที่ผมเคยได้ร่วมงานกับพี่แป้งนะครับ ก็ผมก็สัมผัสได้ถึงความรักที่พี่แป้งมีให้กับสโมสร ให้กับนักกีฬาแล้วก็ให้กับสตาฟทุกคนนะครับ ขออวยพรให้พี่แป้งมีความสุขนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่พี่แป้งกำลังจะทำนะครับ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างครับ
สวัสดีครับ มาดามแป้ง. I just wanna thank you for all the support during these years, all the hard work, all the passion you give for the club. Everyone is really happy with you, and I wish you all the best of the future. สวัสดีครับ Hey, hey, ท่าเรือเว้ย
Hello, Madame. I just want to say thank you so much for giving me this opportunity to play for this beautiful club, and I will forever be grateful. I wish you all the best in the future and your new challenge, and we all will miss you. Thank you so much.
ผมยอดท่าเรือนะครับ ขอบคุณมาดามแป้งนะครับ ตลอด 9 ปีที่ผ่านมานี้ทำให้แฟนบอลท่าเรือมีความสุขมากๆนะครับ ท่านก็เรียกไปคุยนะครับ ตอนนั้นผมยังเป็นประธานเชียร์อยู่นะครับ ท่านก็บอกว่าที่ท่านเข้ามาเนี่ยเพื่อมาทำให้ทีมท่าเรือเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งและท่านก็ได้ทำสิ่งนั้นจริง ๆนะครับ หลังจากนี้ท่านจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือท่านจะไปทำให้กับประเทศชาตินะครับ ก็ขออวยพรให้คุณแป้งประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณแป้งทำครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาทำให้พวกเรามีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้
ประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ ไปในจุดสูงสุดให้ได้ครับพี่แป้ง แล้วพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องแฟนบอลที่เขาจะคิดมากนะครับพี่แป้ง ไม่ว่าพี่แป้งจะเหนื่อยหรือว่า ผิดหวังหรืออาจจะท้ออะไรก็ให้หันกลับมามองแฟนบอลครับ พร้อมที่จะเดินอยู่เคียงข้างพี่แป้งเสมอครับ พี่แป้งรักแฟนบอลท่าเรือมากนะครับ แล้วก็แฟนบอลนะฮะทุกคนนะครับ ทุกคนเลย ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศไทยครับ ทุกคนเขาก็รักพี่แป้งทุกคนครับ แล้วก็พี่แป้งจะอยู่ในใจตลอดไปครับ
ณวันนี้รู้สึกใจหายไหมก็รู้สึกใจหาย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายก้าวต่อไปที่ท่านกำลังจะเดินไปผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรือแฟนบอลท่าเรือ ผมคิดว่าแฟนบอลท่าเรือ แล้วก็แฟนบอลไทยทั้งประเทศ ก็อยากให้ท่านไป ในตำแหน่งที่ท่านเลือกที่จะเดินต่อไปนะครับณวันนี้ นางฟ้าท่าเรือเนี่ยก้าวต่อไปเนี่ยในตำแหน่งประมุข หญิงคนแรกของฟุตบอลไทยเนี่ยผมมั่นใจนะฮะแล้วผมจะดีใจมากๆด้วยวันนี้ผมจะไม่เสียใจเลย ถ้าท่านจะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกผมก็มั่นใจนะครับไม่ว่าอยู่ไหนพวกเราก็ตามไปครับ
เราทุกคนอ่ะยินดีและเข้าใจในสิ่งที่ท่านเลือกอ่ะเป็นสิ่งใหม่ที่ท่านต้องเดินต่อไป พวกเราเข้าใจยังไงท่านก็ ยังอยู่กับเราแหละ
อยู่กับบอลไทย
ยังอยู่กับบอลไทยอยู่ดีถึงจะไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ตรง สโมสรท่าเรือแต่ยังไงท่านก็ยังอยู่กับฟุตบอลไทยอยู่ดี
เราอยากเห็นท่านประสบความสำเร็จด้วยครับผม
ขออวยพรให้ท่านนะครับผมประสบความสำเร็จกับตำแหน่งใหม่นะครับผม พาทีมชาติไทย ไปบอลโลกให้ได้นะครับผม สู้ๆแฟนท่าเรือ ยังอยู่ข้างเสมอนะครับผม
แล้วก็ดีใจที่ มาดามแป้งจะเป็นว่าที่นายก สมาคมผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยค่ะ
เห็นด้วยครับที่เราจะมีนายกสมาคมฟุตบอลเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยครับขอให้มีวันนั้นจริงๆครับ
มาดามแป้งอยู่ในใจท่าเรือเสมอนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากจะให้ท่าน ก้าวเดินต่อไปและประสบความสำเร็จในทุกๆย่างก้าวที่มาดามแป้งจะเดินหน้าต่อไปจะทำสิ่งใดไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญมีสุขภาพแข็งแรงเป็นนางฟ้าท่าเรือของพวกเราตลอดไปครับ
เรายังเป็นแฟนบอลรักและศรัทธามาดามเหมือนเดิมก็ขอให้มาดามโชคดีกับในสิ่งที่มาดามหวังแล้วก็แฟนบอลทุกคนในทีมของแพทสเตเดียมของการท่าเรือนี้ขอให้มาดามโชคดี ตลอดไปค่ะ
ขออวยพรให้มาดามประสบความสำเร็จกับว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับผมแล้วก็ขอให้พัฒนายกระดับฟุตบอลไทยให้สูงขึ้นและก็พาฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกให้ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย
ในฐานะแฟนบอลนะคะขอให้มาดามประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ
เช่นกันครับ
หนูรักมาดามแป้งค่ะ
ท่าเรือรักแป้งมา